น้ำลายต่อไปด้วยเลยน้ำลายแตกไปด้วยเลย
มีโปรนะ สิบกล่องกล่องละยี่สิบนะสิบกล่องแถมหนึ่งกล่องนะ
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วเขาบอก
อร่อยจริงๆเลย
สิบกล้องแถมหนึ่งกล้อง
ตอนนี้ใครกลืนน้ำลายตามพี่ยามั่ง
แน่นอนร้อยทุกคนแหละ
อืม
อร่อยอ่ะจริงๆมันมันกรอบอ่ะ เคยไปกินให้มาเจอบางที่กันแล้วเหลวอ่ะ
แล้วพอเรากัดไปในปากมันรู้น้ำลายมันแตกอ่ะน้ำลายมันแตกในปากเลย
อืม
กินแล้วสดชื่น
ปึ๊บ แบบนี้ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยเขาบอก
อือหือ กรอบ
แหมคุณพรชัยรู้นะมันจะว่าให้พี่เอกกินน้ำงุ่นด้วยผมสั่งมาแล้วครับผมสั่งมาแล้ว
อืม
ไอ้ที่ผมสั่งมาแล้วครับ
อร่อย ไป
คนท้องน้ำลายไหลของเปรี้ยว
ชาวขอนแก่นเตรียมตัวให้ดีวันเนี้ย ผลไม้แช่อิ่มกำลังเดินทางไปนะ ไปดักรอที่ร้านเขาได้เลย
อร่อยกินน้ำลายตาม
ร้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สาขาสองอ่ะไป
มีผลไม้แช่อิ่มไปขายด้วย
ผมอิ่มแล้วครับ
อร่อย
ผมอิ่มแล้วครับผมกินไม่ได้แล้วครับผมบอกผมเห็นพี่ยากินผมก็อิ่มแล้วครับผม
อร่อย อ่ะ กินปะ
พี่ยาข้างล่างหน่อยครับ
ไปดูข้างล่างกัน
ตัว อุ้ยควันขโมงเลย ไก่ย่างควันขโมง
เร็ว
ไก่ไหมไก่ไหม
ทำอะไรน่ะ ฮะ
ฟิลฟิลฟินฟินเวอร์เลยเหรอ
ไปทำอะไรควันขโมงโฉงเฉง
สั่งซื้อออนไลน์ได้ไหมไม่ได้จ้ะ
เอามาเอาแว่นมามึงไม่ต้องใส่ เออมาเจ๊ใส่ พี่ใส่ พี่ใส่ยังไงก็เหมือนพ่อค้าไก่ย่างอยู่ดีอ่ะ
นี่ ขิงด้วยขิง โอ้โหไง
เจ๊บอกอยู่แล้วเจ๊เท่อยู่แล้ว
อันนี้ถ้าถ้าขี่ chopper ได้เจ๋งเลยใส่เสื้อยีนเห็นไหมเนี่ย
อ่ะเป็นไง
ใส่เสื้อยีนใส่แว่นตากันแดด
เป็นไงออกมากลางแดดตอนนี้ต้องใส่แว่น
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
ตาตา
ตาไม่ดีแล้ว
ตาโน่
โอ้ จริงเหรอ
อะไรครับ
พ่อยกไอซียู
อ้าวเหรอเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นอะไรนะ งูกัด
หนูฮะ
งูเห่ากัด อ๋อ
เนี่ยที่มาไม่ใช่ว่าแบบไม่สายอ่ะ ไปนอนนอกห้อง
อืม พ่อยกไอซียูพรุ่งนี้ไก่ย่างไม่ได้มานะ
มาพี่อาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้มา
อ๋อ
ไปดูพ่อก่อน
ขอให้พ่อปลอดภัยเด้อ
พ่อก่อน นี่นี่ไก่ไก่ทอด ไก่ทอดตอนนี้ห้ากระทะแล้ว พรุ่งนี้เอามาอีกสามกระทะเป็นแปดนะ รู้เปล่า ไก่ทอดแปดกระทะไปเลยรู้ไหม นี่วันนี้วันนี้ก็วางกระทะไว้อย่างนี้ได้ป่าววางเตาไว้อย่างเงี้ย
ได้ครับได้แต่ทำความสะอาดแล้วก็วางได้
นะ ไม่หายหรอกวางไว้เลยที่นั่นไม่ต้องเก็บใช่ป่ะ
ครับ
แต่เอากระทะไปล้างด้วย
ล้างไว้เอาปั๊มไว้
ก็คือสามวันวางไว้ได้เลย
ครับไม่ต้องเก็บไปเก็บมา
เนาะ
พรุ่งนี้วันเสาร์แตงจะขายน้ำตรงนี้เปล่า
อ้าวพี่ยาตรงวันเสาร์ที่แตงไข่น้ำอย่างนี้
ไก่ทอด มันไม่ขายแล้ว
ถ้าเขาบอกเหรอ
เอออยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
อ๋อ
อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
ส้มตำคนลุม
โอ้ยต้มตำขายดีจ้า ได้
วันนี้พี่ยาสวยนะคะ ไปช่วงไหนได้น้ำพริกมาได้เลยจ้ะ
ป้ากลับ นี่นี่นี่หนังไก่ทอดทีละสามสิบ
น้ำพริกมีเยอะ อืมหนังไก่ทอดสวยสวย
นี่ไก่ทอด ไก่ทอดก็มีนะแต่อันเนี้ยไม่ไม่ได้ไม่ใช่ร้านพี่ญานะ
ครับไม่ใช่นะพี่ญาแต่เป็น
คือแต่เป็นร้านคนอื่นแต่ถามว่าได้ไหมก็ขายได้ก็ก็ดีนะ
ครับ ไก่ทอดสวยพี่ยา ก็
ความกรอบ
อันนี้อันนี้สิบห้าบาทนะ
ปีกขายสองอันยี่ห้าพอ ขายเลยสิบห้าบาท ขายขายสองอันยี่ห้าถ้าปีกเล็กอะลูก ถ้าปีกใหญ่แล้วขายสิบห้านะรู้เปล่า อย่าไปขายแพงมากเดี๋ยวลูกค้าไม่มาซื้อเรานะวันหลัง
สวยจังคุณคุณมีคนชมด้วย
แม่ค้าไก่ทอด
อ๋อหนังไก่สวยจังเหรอว่า
อ๋อ นี่ส้มตำนี่
คุณชัดบอกหนังไก่สวยจังแต่คนขายสวยกว่า
นี่นี่ส้มตำร้านเนี้ยนะอร่อยมากนะ
ครับ
นะพี่ยาชอบกินปลาร้าสุดๆเลย
ครับ
ไหนดูดิมะละกอไหม อืมอร่อยไม่แข็ง
กรอบ
ทีหลังเอามะละกอเส้นที่มันกรอบๆมานะ ตำป่าเนี้ยอร่อยสุดเนี่ยตำป่า
อืม
ใส่แว่นก่อน
มีที่นั่งกินจ้ามาเลยที่นั่งกินเยอะ
มาเดี๋ยวพี่ยาตำให้ใส่มา
โอ้หนูได้กินฝีมือพี่ญาเลยเหรอเนี่ยวันนี้
ยอดสุดยอดพี่ญาตำ ใส่มาเร็วๆอืม
นี่ไงเท่ด้วยแต่แว่นต่ำ
โอ้ย โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
<laughs>
อืมมา เสร็จเอาถ้วยมา นี่เป็นไงล่ะตำป่าอร่อยสุดเลยนะตำป่าคนไหนมาต้องมาสั่งตำป่าด้วยนะ นี่ ตะแคงครกกันเลยทีเดียว
โอ้โห
นี่ตำป่า
เราให้ทุกหมดทุกเม็ด
อันนี้เท่าไหร่ หกสิบบาทไม่แพงหรอก มีแต่ของดีๆทั้งนั้น
หกสิบบาทเต็มชามแค่นั้นเลยนะ
โอ้
เพิ่มหอยดองค่ะ
เพิ่มหอยดอง
โอ้หกสิบบาทเต็มชาม
อืม ตำป่าร้านเนี้ยส้มตำอร่อยคือปูปลาร้านะพี่ยาชอบกินปูปลาร้าร้านเนี้ยอร่อยมาศุกร์เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาไปเฝ้าแม่
อืม
คือ <laughs> ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าที่นี่จะเป็นลูกกตัญญูเนาะพี่เอก
เฝ้าพ่อเฝ้าแม่
อันนู้นพ่ออยู่ห้อง ไอ ซี ยู อันนี้แม่ป่วยติดเตียงนะเวลาเขาไม่มาต้องให้อภัยเขาด้วยนะเพราะว่า เขาไปต้องเลี้ยงดูพ่อแม่
อืม
เนาะ ไปไป เดี๋ยวต่อไปจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวลงมาตรงนี้อีกร้านหนึ่ง
ครับก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย
เออจะจะย้ายอยู่นี่เป็นไงล่ะบรรยากาศร้านเราเดี๋ยวนี้
นี่ที่นั่งกินเต็มเลย
สบายสบายดูลูกแม่ดูลูกค้าดิเต็มไปหมดนะ
เย็นสบาย
เย็นสบาย
อร่อยทุกอย่าง
สบายจังเลยชอบ
อร่อยทุกอย่าง
เอออร่อยทุกอย่างเลย
ของ ไม่พอนะคะเนี่ยหมดทุกอย่างของสูงเรียบ
อืม
มีอะไรนี่ยังเดินยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยไม่หิวข้าวก็ต้องกินก่อน
หมด ถามว่า
ยี่สิบกินไม่หมดเลย
ไม่หมดอ่ะนี่ดูดิดูดิ
นี่อันนี้เป็นยี่สิบดูดิ
ดูดิแต่ละคนเนี่ยมานั่งกินกันไหน ทำไมที่บ้านไม่มีข้าวกินหรอ มาจากนครสวรรค์
อ๋อมาไกล
มาลองอยากลอง
มาเที่ยว
มาเที่ยวเหมือนได้มาเที่ยวมาพัทยา
คือว่าดูคำเขาว่านี่เป็นยังไง
อืม ถูกจริงไหม นี่ดูลำไยแก้วละยี่สิบ
เห็นไหมดูดน้ำหมดเนื้อยังไม่หมด
เหลือเนื้อยังกินไม่หมดเลย
คนบอกเนื้อน้อยไป
ใช่มันเยอะอยู่นะนี่ดูดิ
เดินสามรอบ
เดินสามรอบ
แก้วเดียวกินสองคน
อืม
ไม่หมดไงถ้ากินคนเดียวกินไม่หมด
เนี่ยกินแก้วเดียวกินหนึ่งคนเนี่ย
มาจากสวีเดน
โอ้โหอย่างว่าดูจนแบบว่า อัดอั้นมานานแล้ว
ใช่มาจากสวีเดนเลยนะเนี่ย ลมเย็นดีไหม บรรยากาศดีไหมโรงงานพี่ยา บรรยากาศดีลมเย็นมาก
โอ้นี่กินน้ำเปล่ากันเลยนะไม่ต้องกินไอ้นี่เนาะ
ไม่ต้องมีข้าวเลย
ข้าวเลยนะ
จะไปซื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมด
อันนี้มาจากไหน มาจากคลองห้าใกล้ๆแค่นี้
ใกล้ๆเอามา
มาบ่อยมากเลยสิ
บ่อยมาก
มาบ่อยมาก มาบ่อยมากร้านนี้เอาอันนี้นำมากินคนเดียวอ่ะ
แฟนยืนรอ
อ๋อ
อ๋อแฟนมีรอส้มตำอยู่ดูร้านส้มตำคนแน่นมาก ต่อไปตรงเนี้ยแม่ค้าจะมีพี่เอกอาจจะเป็นพวกที่แบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่มาใกล้สุดแล้วนะคะ มาจากนราธิวาสสามสามชายแดนใต้เออมามามา เฉพาะมาหาพี่ยาเลยนะ
ครับ
นั่งรถมาจากใต้มาหาพี่ยาเลย ทำไมวันนี้กินข้าวคนเดียวอ่ะ
มาคนเดียวครับ
โอ้ยมาคนเดียว ทำไมมาคนเดียวอ่ะ
เอาพี่ยา
บอกไม่
ก็มาคนเดียว
พี่ยาจะให้มากี่คนเรา ก็มาคนเดียว
ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีแฟนเหรอน่ะเขาอยากรู้เห็นไหม
มา
โอ้ข้างข่าวไม่มีแฟนเหรอ
มาทางนี้เอา
ไม่จะได้ย้ายโต๊ะ
อ๋อ พบรักกันที่โกดังพี่ญาคนรุมไม่ได้
สุดยอด จะพบรักกันที่โรงงานพี่ญาคนรุมไม่ได้
เลยเนาะจากที่นี่เลย
เออ
ผู้ชายไม่ตอบสักคำหนึ่ง
อันนี้มาจากไหนเนี่ย นี่พี่เอกมาดูเดี๋ยวซื้ออะไร
อันเนี้ยพี่ยาสติกเกอร์หมดแต่ก็ยังซื้อเห็นไหม
ใช่ ของดอง กล่องละยี่สิบ
พี่ยาผอม
อร่อย
ลูกค้า
หนูว่าไปขายกล่องเท่าไหร่หนูบอกพี่ยาได้ไหม นั่นได้กำไรสิบบาทสบายสบายเลย
ไอ้หิ้วไป
แล้วมันอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
มันไม่เหมือนที่อื่น
เขาเรียกว่ามาแบบไม่เสียค่าน้ำมัน
ใช่
เสียสิ
ไปไปหาค่าน้ำมัน
ไม่เสียเที่ยวมาไม่เสียเที่ยวมาไม่เสียเที่ยว
เสียสิ
พี่เอกมันไม่เหมือนที่อื่น
กลับไปก็ได้ค่าน้ำมันคืนแล้วเนี่ย
อืมอร่อยจริง ๆ แล้วถูกจริง ๆ นี่เบื่อยักษ์
มันไม่มีติ๊กเกอร์
ไม่มีติ๊กเกอร์ฉันก็จะซื้อ
เริ่มมาเมื่อเช้าเห็นกำลังมา
จริงๆต้องลดนะเนี่ยไม่มีติ๊กเกอร์
เหมือนไม่ใช่ของแท้นะ
มันไม่ใช่ของ
บ้าน
พี่ยา
บ้านนี้มาจากไหน มาจากปทุมค่ะมาจากปทุมใกล้ๆเป็นไง ชาร้านเราเป็นไง
อร่อยมาก
ใช่
จริงๆหอมมาก
หอมมาก สู้ร้านดังได้ไหม
ได้เลย
ร้านดัง
อร่อยกว่าร้านดังอีก
ร้านดังแก้วละร้อยห้าสิบแต่โรงงานพี่ญาแก้วอะไรลูก
สามสิบห้าบาท
ห้า คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มมากวันหลังเนี่ยมานั่งกินกาแฟชมเดี๋ยวเราจะจัดสวนนะตรงเนี้ย จัดเป็นสวนดอกไม้
อ๋อ ไปรออยู่
อันนี้คือ
อ่ะบ้านนี้มาจากไหนบ้านนี้มาจากไหน
มีนบุรีพี่ยา
มาจากมีนบุรีโอ้โห
โอลี
เหมือนกับว่าจะเจริญอาหารทั้งบ้านเลยนะวันนี้
หมดแล้วมาเนี่ยหมดแล้ว
โอ้นี่นี่กินมาหมดสามชามแล้วชอบกินขาหมูมากขาหมูยอด
อืม ขาหมูอร่อยไหม
อร่อยมากขาหมูยอดกตัญญูเนี่ย
อ่า พรุ่งนี้นะมีรัดหน้ายี่สิบ
ไม่ได้มาเลยสิพี่ยา
อืมทำไมอ่ะ
ก็มาวันนี้แล้วอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมาสองวันพอแล้ว
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งมาสองวันเขาบอก
สองวันนี้ก็เยอะนะ
เยอะแล้วนะ
มามาวันพุธกับวันศุกร์ค่ะ
มามาทำไมมาเที่ยวหรือมาซื้อน้ำพริกไปขาย
เปล่าค่ะมาซื้อของกินที่เนี่ยพวกของกินที่นี่
กินอย่างเดียวเลย
วิ่งมาซื้อของกินนั้นโกดังพี่ญาคนรุ
อร่อยแล้วก็ถูกค่ะ
แค่มากินเนี่ยนะ
ม
ค่ะ
โอ้โห
มาจากมินบุรี
แล้วมาสองครั้งเลยนะ
ค่ะ
แล้วมาอาทิตย์ละสองครั้ง
ใช่ค่ะ
เป็นไงติดใจอะไรไหม
เด็กๆชอบขาหมูมากเลยค่ะแล้วก็ขนม
อืม
อืม
ถ้วย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากและถูกเลยค่ะที่สำคัญ
ถูกด้วยอร่อยด้วย
ของดีและถูกอร่อย
ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่ก็ไม่ว่า
อืม
แต่ขอให้ได้มากินของถูกและอร่อยที่โรงงานเรา
ใช่ค่ะ
เขาว่ารักพี่ญาหรือเปล่า
รักมากๆเลยค่ะ
เขามาเพราะเขารักพี่ญาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยจริงๆเลยขอบคุณมาก
ค่ะ
แล้วมาแล้วมาบ่อยๆนะ
ค่ะ
แล้วไปชวนเพื่อนมาเยอะๆนะ
ค่ะ
แล้วมีรถใครเนี่ย
นี่ครับนั่งอยู่นี่พี่
ไหนรถใครเนี่ย
น่าใช่
อ๋อนี่รถ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่คุณยาย